วันนี้ตั้งแต่เช้าราคาทองคำร่วงลง มีคำถามตามมามากมายว่าจะซื้อได้ไหม จะซื้อได้ที่ราคาเท่าไหร่ ราคาไหนที่เหมาะสม เรามาตามกันด้วย Technical Analysis จากเฮียยุทธ The Search เทรดทองด้วยกันเลยครับ จากกราฟราคาทองคำราย day วันนี้เป็นการแดงแท่งที่ 2 นะครับ จริงๆ แล้วราคาร่วงเมื่อวานนี้เป็นวันแรกและวันนี้เป็นวันที่ 2 ซึ่งสมาชิกทุกท่านอาจจะได้รับข่าวแค่วันนี้ อย่าตกใจครับ เรามาดูกันว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไป เมื่อเราได้จากกราฟจุดเริ่มต้นคือ 51,000 กับ 10 บาทนะครับทองคำแท่งไทยเราเนาะแล้วราคาก็ทำการวิ่งขึ้นมาแบบไม่ลืมหูลืมตานะครับ ขึ้นมาจนถึง high เมื่อ 2 วันก่อนคือ 67,500 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นราคาร่วงลงมา 2 วันแล้วนะครับ การร่วงลงในครั้งนี้เรากางฟิโบนัชชีเลยครับ จากจุด A เราลากไปหาจุด B เลยครับ เสร็จแล้วใช้กล่องเครื่องมือครับกางฟิโบนัชชีออกมา เราจะได้แนวรับจากฟิโบนัชชีออกมาเรียงรายตามภาพที่เห็นครับ ซึ่งหลังจากทำ high ที่ 67,500 แล้วราคาร่วงลงมา จะเห็นว่าหลุดแนวรับที่ 1 ไปแล้วนะครับฟิโป 23.6%นะครับ ตอนนี้กำลังรอพี่จะทดสอบแนวรับที่ 2 ครับ ก็คือ 38.2%แล้วก็แนวรับถัดไปคือ 50% นะครับ ก็จะอยู่ที่ 38.2% 61,250 ครับ ส่วน 50%อยู่ที่ 59,290 บาทนั่นเอง 2 แนวรับนี้เราจะได้รู้ แนวรับของเป้าหมายการลงแนวรับที่ 1 ก็คือฟิโป 38.2%อยู่ที่ 61,200 บาท เป็นแนวเป้าหมายที่ 1 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสามารถลงต่อได้ก็จะไปเจอกันเป้าหมายที่ 2 ซึ่งอยู่ที่ฟิโป 50% 59,290 บาทนั่นเอง ดังนั้น 2 แนวรับนี้จึงเป็นจุดที่น่าสนใจในการที่จะเก็บสะสมเพิ่มนะครับ เพื่อเราจะลุ้นว่าทั้งสองนี้จะรับได้ที่ราคาไหนกันแน่ ถ้าแนวรับที่ 1 รับได้แน่นอนครับ ราคาก็จะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามีแนวรับที่ 2 รับได้ ราคาก็อาจจะดีดตัวกลับขึ้นไปแบบนี้ครับ ซึ่ง 2 แนวรับนี้เราต้องมาลุ้นกันนะครับ สมาชิกก็อย่าลืมครับ แบ่งไม้ในการที่เข้าไปช้อนนะครับ ช้อนซื้อแถวราคา 59,300 บาทถึง 61,300 บาทครับ 1,000 ตรงนี้นะครับ เราจะต้องลุ้นให้ได้เลยนะครับว่าแนวโน้มไหนที่น่าสนใจและแนวโน้มไหนที่จะสามารถทำกำไรในอนาคตได้นะครับ ขอให้ทุกท่านแบ่งไม้เข้ากันดีๆนะครับ แล้ว stop loss ต้องมีกันดีๆนะครับ stop loss อยู่ที่ 58,000 ครับ เป็น stop loss ของเราในครั้งนี้นะครับ ดังนั้น SL เข้มนะครับ สมาชิกทุกท่าน เข้าใจจุดนี้ด้วยครับ SL เข้มนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ กับการวางแผนการซื้อราคาทองคำแท่งไทยในครั้งนี้ครับ ผมเฮียยุทธ The Search เทรดทอง สวัสดีครับ